ที่มาฉันรบกวนก่อนออกมาหาดูที่มันคือหัวใจ ไม่ได้ใจเธอลันลาปล่อยให้ใจเธอไล่ลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอที่หันมองมา และลันมองหน่อยน้อยใจ ไหมอย่างเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอบอกกันเลย สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจากไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสร้างคำฝากไว้ I miss you เอาใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย โอ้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  ที่เข้ามาฉันรบกวนก่อนออกมาหาดูที่มันคือหัวใจ ใจเธอไล่ลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้พร้อมกันโอ้เธอที่หันมองหน่อย และลันมองหน่อยน้อยใจ ไหมอยากเธอ รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพบกันเลย รักเธอคนเดียวจากไป ตะโกนดังๆว่าอยากคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง อยากจะขอสร้างคำฝากไว้ I miss you เอาไหนขอดูมือทุกคนหน่อยเลย น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย และลันมองหน่อยน้อยใจ ไหม ที่ ไม่ที่อยากให้จำฉันขอฝากคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลย ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้งๆที่อยากจะขอสร้างสัมผัสไว้ I miss you คิดถึง สวัสดีครับ กำลัง จะได้พูดไหมเนี่ย ไม่ได้เก็บกดมาจากไหนนะ แม่คุณกินเสร็จแล้วไปเรียกด้วยนะข้างหลังเนี่ย กำลังผมกำลังอึ้งอยู่เลยฮะกับเสียงอะไรนะพลุเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหปูดมาแล้วก็รถไฟนะฮะ ฮะ ปุ้งเหรออืมนะฮะ ผมนี่งงเลยนะฮะขอบคุณมาก อ่ะก็ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ทักทายหน่อยสิ เสียงเสียงแปลกๆไหมวันนี้ ฮะ อ้าวแล้วฮะ สรุปแปลกหรือไม่แปลก แปลก ไม่แปลก อ่ะเรื่องของทุกคนแล้วกัน ไม่ก็จะบอกว่า เสียงเปลี่ยนนะไม่สบายนิดนึง ฮะ ถ้าจะโทษเรื่องเที่ยวก็ให้โทษไม่ว่ากัน อืม ก็สิ่งที่เรารักอ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราเราก็ยอมเสมอแหละ ใช่ไหม อืมนะฮะก็เสียงเปลี่ยนนิดนึงนะครับไม่สบายนิดหน่อยแต่ก็มาหาทุกคนด้วยใจที่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับคิดถึงนะจ๊ะ นี่จังหวัดอะไรอ่ะ จังหวัดอะไรนะ อืมถามไปกันแหละตอนแรกจำไม่ได้ ล้อเล่นล้อเล่นลิศเคยมายังฮะ เห็นไหมลิศเคยมาแล้วลิศจำได้ฮะ นานมากกี่ปีแล้วตัวเองจำได้เปล่าว่ากี่ปีแล้ว อู้ตายแล้วเขามีวันเขียนด้วย สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันคิดถึงพี่นะหัวใจ สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันนี่ถ้าย้อนไป ตอนนี้ประมาณยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะใช่ไหมฮะสมัยนั้นยังเป็น เด็กน้อยน่ารักบ้องแบว นะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มฮอตเซ็กซี่มากครับ สมัยนั้นจำได้นี่จำได้ อะไรฮะ แล้วแต่เลย อะไรที่สบายใจนี่ก็จะพูดให้ตัวเองเสมอนะฮะ ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมตัวเองนะฮะบางทีก็ต้องหากำลังใจให้ตัวเองบ้างนะฮะไม่จำได้ตอนที่รถมาจอด เทียบชานชาลาเมื่อกี้นะฮะข้างหน้า นี่นั่งรถไฟมาเนี่ย นะครับ ฮะเนี่ยรถมาจอดนี่จำทางขึ้นได้นะครับเพราะตอนนั้นสมัยนั้นก็จะมีเด็กน้อยตัวเล็กๆนะครับน่าจะอยู่แถวนี้กันนี่แหละ วิ่งตามรถยนต์ขึ้นไปไม่ใช่ด้วย อ่ะใครใครเจอลิศเมื่อสามปีที่แล้วบ้าง อ่าเห็นไหม มีนะคุณเอออันนี้ไม่ใช่เด็กน้อยตัวเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นผู้ใหญ่ตัวโตหนึ่งคนนะครับ ก็ เราเล่นนะกราบขอบพระคุณครับนะฮะ ก็สมัยนั้นก็แบบว่ามาเนาะมาจำได้ว่ามาทัวร์คลื่นวิทยุที่นี่เนาะใช่ไหมฮะ อืมนะฮะถ้าเกิดใครจำได้ก็จะจำได้หน้าเปลี่ยนไหมฮะ น่ารักเหมือนเดิมเนาะ ใช่ นะครับ ทุกคนก็ไม่เปลี่ยนนะครับขี้เหร่เหมือนเดิม ล้อเล่นแหมสวยสุดแล้ว สวยที่สุดแล้วในโลกของตัวเองนะฮะ สบายใจแล้ววันนี้ ไม่มีนะคุณไม่มีนะไม่มีนักร้องดาราคนไหนนะมายืนว่าแฟนคลับข้างบนอย่างนี้นะฮะไม่มีนะคุณนี่มีคนเดียวในโลกนะคุณ นี่คนดีๆเขาทำกันทั้งนั้นนะฮะ ลืมตัวว่าไม่สบาย ครับลืมตัวไม่สบายก็วันนี้ก็งาน Motor Grand Sale นะฮะ ผมไม่ได้ลืมชื่อแต่ว่าจะโชว์ป้ายงานนะฮะ มหกรรมการซื้อขายรถยนต์นครสวรรค์ Motor Grand Sale โอ้โห ครับ สุดยอดมากจริงนะฮะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่นำพาพวกเราให้มาเจอกันในช่วงเวลาเท่าไหร่นะ สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันขอบคุณมากครับโกหกเล็กๆก็เชื่อฮะครับ เขียนเลขอะไรมาเลยก็เชื่อหมดไม่เป็นไรนะครับอ่ะ คุณ เราพูดมากเนาะนะฮะ ใช่ใช่ด้วย ตายแล้วนะครับก็อยากไม่ได้เจอนานไม่ค่อยได้คุยก็อยากทักทายบ้างเนาะเดี๋ยวคุณก็ต้องนับเวลาต่อไปอีกไม่รู้ตอนไหนจะได้มาอีกนะ เออ ไม่แน่เต็งอาจจะไม่เจอเขาอีกแล้วก็ได้ อืมจะไปไหนเหรอ อืมเอา อยู่แถวนี้แหละนะฮะ นี่มันนครสวรรค์ เราร้องเพลงกันไหมคุณ นี่มีซิงเกิลหลายซิงเกิลนะเนี่ย นี่พร้อมจะร้องให้ฟังนะเนี่ย พร้อมจะร้องเพลงไปด้วยกันไหมฮะ พร้อมนะคุณนะไปกันเลยครับกับเพลงนี้ชอบก็จีบครับ